โอ้โหวันนี้ ฝนถล่มครับ เอาน้องขาวมา ได้เวลาจะต้องเปลี่ยนแล้วครับ7 ขวบแล้ว อายุ7 ขวบแล้วน้องขาวผม มาดูซะหน่อยว่า เขาจะให้ค่าสินสอดเท่าไหร่ อยู่ด้วยกันมา7 ปี ใจหายเหมือนกันนะ ดูจะดีจะในนี้นะครับ ออโต้ไพร์มราชพฤกษ์ครับ ฝนถล่มวันนี้เทวดาให้พรครับ พรมน้ำมนต์อย่างแรงเลย ข้างในก็จะมีจอดอยู่หลายคันนะครับ เอาคันนี้ดีไหมสีดำเนี่ยคลาสสิกสุดๆเลย ฝนถล่มครับด้านนอก ฝนตกฝนตกนั่งหลบฝนอยู่ข้างในก่อนครับไม่ไหว เดี๋ยวไม่สบาย <laughs> รอเจ้านายมาดูอยู่ครับว่าจะเอาคันไหนสีอะไรนะครับ เอาน้องขาวมาเทิร์น น้องขาวอายุ7 ขวบแล้ว อายุการใช้งาน อยู่ด้วยกันมา7 ขวบแล้วจะเปลี่ยนคันไหนไม่รู้ครับ ไปดูจัดไปครับผมระหว่างรอเจ้านายคุยรายละเอียดนะครับลูกน้องก็จัดซะเลย กาแฟ ระหว่างรอนายคุยรายละเอียดรถคันใหม่นะครับ ลูกน้องก็จัดกาแฟไปก่อน ชีวิตคนขับรถครับจัดไปอากาศดีมากเลยวันนี้ ดูดิครับ เทวดาถ้าจะเพี้ยน ฝนลงตลอดเลย จิบกาแฟครับ ระหว่างรอนายคุยรายละเอียดเรื่องรถกัน แล้วก็จัดไป น้องขาวผมจะได้เปลี่ยนแล้ว จัดไปครับ ฝนตกตลอดเลยครับวันนี้ จัดไป ฝนตกตลอดเลยวันนี้ไม่ยอมหยุดสักที ได้เวลาจะต้องเปลี่ยนแล้วครับ7 ขวบแล้ว อายุ